สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel <laughs> สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกแล้วก็ตามแต่พบกับผม SLEEPNORTH Channel วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องความผิดพลาดของการ์ตูนชื่อดังอย่าง Toy Story สอง ที่เกือบจะไม่มีให้เราดูเลยก็ว่าได้นะครับ เกือบที่จะยกเลิกโปรเจกต์นี้เลยด้วยซ้ำของบริษัทพิกซ่านะครับ มันเป็นความผิดพลาดอาจจะเรียกว่าใครบางคนหรือทีมงานหรือบริษัทเองที่ไม่ได้ใส่ใจมากเป็นพิเศษ เพราะว่า Toy Story สอง เนี่ยแน่นอนนะครับหลายๆคนรู้จักแล้วก็เป็นภาพยนตร์การ์ตูนที่สร้างเม็ดเงินเข้าบริษัทจนนับไม่ถ้วนเลยก็ว่าได้ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยครับเอ็ดวิน แคทมอลผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทพิกซ่านะครับเขาเนี่ยได้เขียนในหนังสือของเขาไว้ว่าในช่วงประมาณฤดูหนาวปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เกิดวิกฤตครั้งใหญ่โคตรพ่อโคตรแม่เรียกได้ว่าวันวินาศสันตโลวันวิบัติของชาติ เพราะว่ามันมีใครบางคนหรือทีมงานหรือใครก็ไม่รู้แหละ พิมพ์คำสั่งคำสั่งนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาไปลงในไดรฟ์ที่ไฟล์หนัง Toy Story สอง เนี่ยถูกเก็บเอาไว้เป็นอย่างดี ซึ่งไอ้คำสั่งนี้เนี่ยมันคือคำสั่งลบแม่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกับมัน
ชิบหายหมดแล้ว
เอ็ดวินก็ไม่ได้บอกว่าใครคนนั้นหรือทีมงานไหนเป็นคนทำกันแน่ และชะตากรรมของเขาจะเป็นยังไงจะถูกไล่ออกจะกินแกบแสบตูดหรือไม่ไม่มีใครรู้นะครับ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งแรกที่เกิดขึ้นก็คือหมวกของวูดดี้ตัวละครเอกของเรื่อง Toy Story เลยก็ว่าได้นะครับ มันหายไปเป็นอย่างแรก จากนั้นก็รองเท้า และจากนั้นก็หายแม่งไปทั้งหมด เรียกได้ว่าอิ้ววุบหายไปทั้งแถบทั้งไดทั้งคนนะกูว่าหายไปพร้อมๆกันนะกูว่านะมันก็เลยทำให้ผู้กำกับฝ่ายเทคนิคออเรนจ์เจคอบคือหนึ่งในทีมงานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ต้นยันจบเลยก็ว่าได้นะครับ เอาง่ายๆว่าแบบ real time โฟร์ ดี เอ็กซ์ ใกล้กว่านี้ก็ต้องเอาหน้าไปจ่อแล้วล่ะครับ ส่วนแคทเมานั้นก็เลยรีบโทรไปหาฝ่ายสนับสนุนเพื่อให้เขาเนี่ยดึงปลั๊กของคอมพิวเตอร์สายหลักเนี่ยออก เพราะว่าอย่างน้อยถ้ามันถูกลบก็ถูกลบไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้ เพราะว่าถ้ามันลบหมดแล้วเนี่ยซวยแน่นอนทั้งบริษัททั้งทีมงานทั้งคนที่เกี่ยวข้อง แต่ถ้าว่าคนที่อยู่ปลายสายนั้นพูดกลับมาแบบเหมือนไม่รู้ว่าชะตาตัวเองกำลังจะขาดยังไงอย่างนั้นล่ะครับเขาเนี่ยบอกว่าเอ้าทำไมต้องดึงออกอ่ะดึงออกทำไมอ่ะโอ้โหแคทเมาส์นี่แบบปี๊ดเลยขึ้นเลยแบบถึงกับทุบโต๊ะไอโก้ยังต้องตะลึงเลยว่าโอ้ยมึงจะมาถามอะไรตอนนี้มันใช่เวลาถามไหมเนี่ยมึงจะดึงปลั๊กออกหรือจะออกบริษัทอันไหนทำง่ายกว่ากันมึงเลือกเอาละกัน
สัตว์ อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
อ่าทีมงานก็โอเครีบเลยครับรีบไปดึงปลั๊กออกแต่ทว่ามันสายไปแล้วล่ะครับเพราะว่าไฟล์กว่า เก้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือข้อมูล เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถูกลบหายเกลี้ยงหมดภายในเวลาไม่กี่วินาทีอย่างกับธานอสดีดนิ้วยังไงอย่างนั้นแหละครับแป๊บเดียวหายเลย แต่ทว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับ เพราะว่าบริษัทอย่างพิกซ่าเนี่ยมันเป็นบริษัทใหญ่อยู่แล้ว แน่นอนเขาคงมีไฟล์สำรองข้อมูลหรือเก็บข้อมูลสำรองเอาไว้อยู่แล้ว เขาคงไม่ทำงานช่วยยุ่ยเป็นขยะเปียกเหียกเย็นเงาครับ ทางทีมงงทีมงานก็มีการยื่นเรื่องของข้อมูลสำรองนะครับจากฝ่าย ไอ ที แต่ทว่าวันที่ไม่ใช่วันของเราเนี่ยแม่งก็ไม่ใช่วันของเรานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าณเวลานั้นน่ะบริษัทพิกซ่าไม่ได้มีการตรวจสอบหรือทดสอบระบบสำรองข้อมูล มันก็เลยทำให้ทีมงานน่ะไม่รู้ว่าไอ้ระบบนี้เนี่ยมันมีความผิดพลาดยังไง มันมีปัญหายังไง เราควรจะแก้อะไร เพราะว่ามันไม่มีทางที่จะไม่มีปัญหา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามันเป็นวันอื่นมันก็คงไม่เป็นอะไร แต่มันเสือกมาเป็นวันนี้ยังไงล่ะครับ ไอ้ระบบสำรองข้อมูลอันนี้เนี่ยมันเกิดความผิดพลาดต่างๆนานา มันเลยทำให้มีการกู้ข้อมูลสำรองของภาพยนตร์การ์ตูน Toy Story เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะได้กลับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า มันก็เลยกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ทีมงานน่ะอยากจะหลับให้ตายแม่งแล้วฟื้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไงอย่างนั้นล่ะครับ แต่ทว่าความจริงก็คือความจริงเราไม่สามารถหนีความจริงได้ ทางทีมงานเนี่ยได้มีการกู้คืนข้อมูลสำรองภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังมีคำสั่งลบข้อมูลไฟล์นั่นเอง แล้วก็มีการทดสอบความถูกต้องของไฟล์ render เฟรม และในที่สุดฟ้าก็ยังเข้าข้างเสมอเพราะว่าสามารถกู้ข้อมูลมาได้โดยไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็มีการเรียกพนักงานทีมงานกลับมาทำงานกันใหม่ แล้วก็ใช้เวลาการอีกหลายวันหลายเดือนเพื่อให้งานนั้นกลับมาสู่สภาพปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วไอ้ไฟล์ทั้งหมดทั้งมวลที่ถูกกู้มานั้นมันมีความเสียหายมันไม่สมบูรณ์แบบมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง พอมันเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจึงทำให้ผู้บริหารหัวหน้าแผนกต่างๆเนี่ยเรียกประชุมด่วนเลยทันที แล้วก็ไล่ทีมงานกลับบ้านไปก่อน หลังจากนั้นก็มีการประเมินสถานการณ์ว่าจะเอายังไงดีกูจะทำยังไงกับสถานการณ์แบบนี้ดี ซึ่งมันมีสามทางเลือกนะครับนั่นก็คือเลื่อนแผนการทำงานออกไปก่อน หรือกำหนดการยังเหมือนเดิมแต่ทว่าเราต้องเริ่มทำโปรเจกต์โครงการทั้งหมดทั้งมวลน่ะเริ่มต้นใหม่แม่งหมดเลย หรือไม่ต้องชงต้องฉายแม่งละทิ้งเรื่องนี้พร้อมไปกับทีมงานทั้งหมดทั้งมวลที่ทำผิดพลาดอ่ะมันรวมเมารวมทิ้งแม่งไปหมดเลยทำกูปวดหัวไอ้เวรกูจะกลับบ้านดีๆและเรียกกูประชุมด่วนอีกแต่ถ้าเราจะเริ่มทำตั้งแต่ต้นเนี่ยมันต้องใช้เวลานานหนึ่งปีต่อทีมงานสามสิบคนนะครับทุกคนเนี่ยไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะเลือกทางไหนทุกทางแม่งก็เจ็บหมดแล้วแหละท่ามกลางบรรยากาศอึมครึมงึมงำไปกับความเศร้าคุกเข้าไปด้วยน้ำตาไอ้คนทำนี่ไม่น่าตายดีอะกูว่านะ
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
แล้วจู่ๆก็เหมือนกับฟ้าส่องแสงสว่างลงมายังไงอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าหัวหน้าทีมงานฝ่ายแสงเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่าเออกูมีไฟล์หนัง Toy Story สอง ไว้นี่หว่า เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะเธอเคยทำงานอยู่ที่บ้าน เนื่องจากต้องคลอดลูกชายก็เลยลาบริษัทไปคลอดลูกอะไรทำนองนั้นแหละครับ มันก็เลยทำให้ผู้กำกับฝ่ายเทคนิคอย่างออเรนจ์เจคอบนะครับบึ่งรถกลับไปที่บ้านของเธอคนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพื่อไปเอาคอมพิวเตอร์กลับมาที่สตูดิโออย่างระมัดระวังที่สุด มันอาจทำให้ใครหลายคนหรือคนบางคนเนี่ยแขนหลุดจากไหล่หัวหลุดจากบ่าก็ได้นะครับ เจคอบก็เลยทำการห่อคอมพิวเตอร์ด้วยผ้าห่มนะครับ ไม่ใช่แค่ผืนเดียวหลายผืนแม่งเลย save ไว้ก่อนนะกูว่าระหว่างทางที่กลับมาสตูดิโอเนี่ยเจคอบเนี่ยกอดคอมพิวเตอร์ไว้อย่างแน่นเลย คอมพิวเตอร์เนี่ยสำคัญกว่าชีวิตกูอีกนะตอนนี้นะ พอมาถึงบริษัทพิกซ่าก็มีการนำเข้าไปในสตูดิโอเพื่อกอบกู้ข้อมูลสำรองต่างๆนานานะครับ อย่างกับงานแห่ศพฟาโรห์ของอียิปต์ยังไงอย่างนั้นล่ะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์พูดได้เนี่ยมันคงพูดว่าที่ผ่านมานี่แม่ไม่เคยเหลียวแลกู พอกูมีประโยชน์นี่แหม ปูพรมให้กูเดินเชียวนะ เมื่อคอมพิวเตอร์มาถึงทางทีมงงทีมงานก็มีการจัดการทำสำเนาไฟล์ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า save ไว้ก่อน แล้วก็มีการทำการตรวจสอบความถูกต้องตรวจสอบเนื้อหาว่าเราควรจะกู้อะไรออกมาดี หรือไม่กู้อะไรออกมา หรือไฟล์ไหนมันไม่ใช่ไฟล์ไหนอะไรยังไงเนี่ยประมาณนั้นแหละครับ และก็ได้พบว่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการหรือไฟล์ทั้งหมดเนี่ยสามารถกู้คืนได้แบบไม่ต้องเสียลงเสียแรงไม่ต้องลงมือลงตีนอะไรทำนองนั้น แต่ทว่ายังมีอีกเนื้อหาอีกประมาณ สามหมื่น กว่าไฟล์ ฟังไม่ผิดครับ สามหมื่น กว่าไฟล์ที่จำเป็นจะต้องนั่งเช็คว่ามันถูกต้องหรือเปล่า เราจะทำยังไงอะไรทำนองนั้น ซึ่งเราจะต้องนั่งเช็คกันทีละไฟล์ มันจึงเป็นสาเหตุที่ทีมงานทุกคนจะต้องมานอนที่ที่ทำงาน คือกินขี้ปีนอนที่นั่นน่ะ แล้วก็ทำงานเป็นกะกะละแปดชั่วโมง สุดท้ายท้ายสุดความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละครับ ไอ้ไฟล์ สามหมื่น ไฟล์เนี่ยถูกทีมงานนั่งเช็คหมดเรียบร้อยทั้งสัปดาห์เลยก็ว่าได้ ผลจากความพยายามของทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมงานผู้บริหารต่างๆนานาทำให้ Toy Story นั้นถูกกู้ชีพขึ้นมาอีกครั้งได้สำเร็จแล้วก็เสร็จทันตามกำหนดได้อย่างท่วงทีนั่นเอง เรียกได้ว่าถ้าหากตอนนั้นไม่มีทีมงานลาคลอดไปทำงานที่บ้าน ก็คงไม่มี Toy Story สอง ให้เราดูอย่างแน่นอนนะครับ นี่ก็คือความผิดพลาดครั้งใหญ่มโหฬารงานตาของบริษัทพิกซ่าที่อาจจะนำมาสู่หายนะครั้งใหญ่ในภายภาคหน้าเลยก็ว่าได้ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมไม่อยากจะโทษทีมงานหรือใครบางคนที่พิมพ์คำสั่งบ้าๆบอๆลงในไฟล์เดียวกับ Toy Story หรืออาจจะไปทำโปรเจกต์อื่นหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยผมไม่อยากจะโทษคนคนนั้นหรือโทษทีมนั้นคนเราทุกคนเนี่ยมันมีความผิดพลาดอยู่เสมอ มันไม่มีใครหรอกที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปทั้งหมด ทุกคนมันมีการเรียนรู้อยู่เสมอ ผิดพลาดก็แก้ไขทำนองนั้น ความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่เท่าไหร่ การเรียนรู้ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ผมเชื่ออย่างนั้น ที่สำคัญที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าใครก็ตาม เขาทุกคนล้วนแล้วล้มลุกคลุกคลาน เขาทุกคนล้วนแล้วมีข้อผิดพลาดทั้งหมดทั้งมวล เขาอาจจะผิดพลาดมากกว่าไอทีมงานหรือคนคนที่พิมพ์คำสั่งลบ Toy Story ด้วยซ้ำไป แต่เขานำข้อผิดพลาดหรือสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นมาปรับใช้ ให้มันดีขึ้น ให้มันมีความผิดพลาดน้อยลง เพื่อให้เขาก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้อย่างมีคุณภาพนั่นเองนะครับ อย่าไปโทษตัวเองอะไรนักหนาว่าเราทำผิดอย่างนั้นโอ้ยกูจบแล้วชีวิตกูอย่างนั้นอย่างนี้ตราบใดที่เรายังสามารถทำอะไรได้อยู่ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเรายังสามารถแก้ไขสิ่งที่เราทำไปนั่นเองนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไป ถ้าคุณอยากให้ผมทำเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน
Yeah, never an average night. Two, four hours up in the day, I gotta make it right.
สวัสดี ครับ
eighteen of those, I'm in the cave, I gotta make some light, make it hype. Even if we break a night, and even if things go left, we gotta make them right. Chillin' with mom.